คนมาส่งแหมค่ะเพิ่นว่าอ่า เธอ เธอสั่งอีหยังมาเหม็นเหม็นว่าซั่นว่าอันอันอีหยังมันตายในกล่องนี่ล่ะเธอเช็กเบิ่งเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นว่า สวัสดีค่ะ สำบายดีบ่เนาะค่ะ ประเทศอังกฤษอากาศร้อนค่ะ อาทิตย์นี้สุดยอดนะคะ พอดี book holiday นะคะอ่าหยุดอาทิตย์หนึ่งนะคะเนาะเป็นอาทิตย์อ่า หยุดอาทิตย์หนึ่งค่ะเลือกอ่า holiday ได้อัน อากาศดีค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ มาเบิ่งว่าในกล่องนี่กินแบบ อ่า คนมาส่งแหมค่ะเพิ่นว่าอ่า เธอ เธอสั่งอีหยังมาเหม็นเหม็นว่าซั่นว่าอันอันอีหยังมันตายในกล่องนี่ล่ะเธอเช็กเบิ่งเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งอีหยังมันตายในกล่องมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะ นี่ โอ้ยได้กินแหมหึงเลยค่ะ ฝรั่งอั่นคนมาส่งของว่าของตายในกล่องให้เธอเปิดเบิ่งว่าซั่นว่า ดีตัวเขาบ่เอาถิ่มแหม โอ้ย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 เดี๋ยวสิว่าอีหยังมันตายในกล่องคอยมาเบิ่งเด้อค่ะเนาะ สั่งผักบุ้งแดงมาเด้อค่ะบ่สองกำเนาะสิเอามาไว้ผัดผักบุ้ง ใส่เต้าเจี้ยวเนาะค่ะแล้วก็อีกกำหนึ่งสิกินกับขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็ได้มะเขือเปราะ เห็นบ่ค่ะ แพงแพงค่ะมะเขือเปราะนะคะนี่จักหน่วย เอ่อสี่ห้าหกเจ็ดแปดหน่วยน้อยๆค่ะ หน่วยไหนหน่วยน้อยก็ได้แปดหน่วยนะคะคันหน่วยใหญ่แน่ก็ได้หกหน่วยนะคะนี่ แพ็คละอ่าสามปอนด์กว่าคิดว่านะคะนี่ เนี่ย สองร้อยกรัมแพ็คละสองร้อยกรัมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เส้น ไวๆนะคะ อ่าเส้นหมี่นะคะชอบกินเนาะเอามาผัดเอามาเฮ็ดราดหน้านะคะแซ่บบ่ค่อยชอบกินเส้นใหญ่นานๆสิเฮ็ดกินเองจะเป็นเส้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะเนี่ย สองปอนด์เก้าห้านะคะสองปอนด์ห้าเก้านะคะ ได้มาทั้งหมดห้าแพ็คนะคะ สั่งไปห้าแพ็คเนาะดูสิโอเค ครบนะคะห้าแพ็ค แล้วก็แป้ง ได้แป้งข้าวเจ้ามานะคะ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันสำปะหลังนะคะอย่างละสองถุงนะคะเอามาไว้ทำขนมเนาะ ขาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าคนสอบเฮ็ดขนมนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นตาเนี่ยอร่อยนะเส้นเขาจะเหนียวนุ่มนะคะนี่ ได้มาสองแพ็คนะคะสี่ปอนด์เก้าเก้าก็ห้าปอนด์เนาะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ปอนด์หนึ่งเท่าไหร่เนาะประมาณสี่สิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ได้มาสองแพ็คนะคะ โอ้เพิ่นแถมอันนี้มานำค่ะ เพิ่นแถมมาม่ามานำค่ะสี่ซองเนาะอันนี้บ่ได้สั่งนะคะสงสัยอันสั่งของเพิ่นหลายสั่งประจำเพิ่นก็เลยแถมมาม่ามาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าใจดีขอให้ขายดีๆร่ำรวยเด้อจ้ะ เอามาเบิ่งมาเบิ่งไว้อหย่างมันเหม็นๆเอาไว้ตอนสุดท้ายอหย่างเหม็นๆนะคะ แล้วก็สั่งพริกแห้งนะคะ พริกแห้งนะคะ พริกแห้งจินดาเนาะเนี่ย สี่ สี่ถุงค่ะ ชอบกินพริกแห้งค่ะ นี่ค่ะ ขาดบ่ได้เลยพริกแห้ง ปลูกพริกเอง แต่ว่าอ่าปลูกไว้กินพริกสด แต่ว่าพริกแห้งนี่สิซื้อเพราะอยู่นี่บ่ค่อยมีแดดตากนะคะเนาะ แล้วก็ได้อันนี้นะคะ ผงสะเต๊ะไว้เฮ็ดไก่สะเต๊ะนะคะ หน้าร้อนนี่ค่ะใส่ดีเด้อค่ะ ตาโรโบนี่นะคะ ใช้ดีไม่ผิดหวังค่ะ รับรองอร่อยไม่ต้องยุ่งยากหาเครื่องปรุงหนุนโฆษณาให้เขาไม่ต้องหาเครื่องปรุงให้ยากนะคะ แล้วก็ผงหมูแดงนะคะเนาะ ไว้เฮ็ดขนมไอ้ ไว้เฮ็ดขนมมาสินะ ไว้เฮ็ดไอ้หมูแดงก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็ได้น้ำตาล แล้วก็ได้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองกิโลนะคะ นี่ นี่ค่ะ เบิ่งอีหยังมันเหม็นเหม็นแท้ นี่อีหยังมันเหม็นเหม็นเนาะนี่ เปิดเบิ่งก่อน ดีตัวเขาบ่โยนถิ่มช่วยเลย โอ้ยพี่น้อง ทุเรียนค่ะ ทุเรียน นี่ปีนี้ได้กินสองรอบแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ สั่งแบบที่แกะแล้วเนาะ นี่ ก็สิบเก้าปอนด์เก้าเก้าเนาะ นี่ค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ ที่แกะแล้วนะคะ ไม่ต้องมาลุ้นแกะเองบางทีนะคะ ซื้อที่ที่เป็นลูกมา แพงกว่า แล้วก็บางทีก็แบบ อ่า บางทีก็หายากนะที่จะได้แบบถูกใจนะคะ แบบที่เขาแกะแล้วอ่ะ ชัวร์กว่า ถ้าอยู่เป็นเมืองนอกนะ ถ้าเมืองไทยเรายังเลือกได้ใช่ไหม ซื้อซื้อเป็นลูกแบบแม่ค้าแกะให้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราจะสั่งแบบกรอบนอกนุ่มใน ถ้าเกิดเขาแกะแล้วอ่ะ มันสุกเกินเขาก็ไม่ขายให้เราใช่ไหมเมืองไทยอ่ะ แต่ที่นี่เขามาไกลนะคะ แม่ค้าเขาไม่รับประกันนะคะ เขาก็ไอ้ สั่งมาจากเมืองไทยมาไกลเนาะ โอ้นี่ได้ทุเรียนมาหนึ่งกิโลนะคะ สองกล่องกล่องละห้าร้อยกรัมนะคะ โอ้ยฝรั่งคนส่งของเสียเอาทิมไหม กินอหย่างมันเหม็นว่าสันว่าฉันว่าอีหยังมันตายในกล่องว่าสันว่าโอ้ยอยากสิหัว ของแสบบ่หูเนาะฝรั่งเนาะ เนี่ยค่ะ ตลก กินอีหยังมันเหม็นเหม็นว่าสันว่าปวดหัวมันซายหัวแม่ เนี่ยค่ะ เอาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ มาอวดมาโชว์แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบ่ได้อ่ากินโชว์ให้เบิ่งเด้อจ้า มาให้เบิ่งกล่องโฟมนี้นะคะ จะไม่ทิ้งนะคะ เอาไว้ปลูกผักนะคะ เอาไว้ปลูกผัก สบายเลยนะคะ เนี่ยกล่องโฟมเนี่ยปลูกผักได้เยอะเนาะ เพราะว่าเนี่ย ถ้าปลูกผักบุ้งก็ไม่ต้องเจาะรู ถ้าเกิดปลูกผักอย่างอื่นก็เจาะรูเนาะ เนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ หมดไปทั้งหมดร้อยยี่สิบปอนด์นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ เนาะ โอเคเด้อจ้า อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยจ้า อ่า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ